ขอน้อมกราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะช่องธรรมดีสวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้กระผมมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับการสร้างญาณเพื่อรู้เห็น เปิดดวงตาที่สาม รู้เห็นทั้งอดีตและอนาคตได้ดังใจปรารถนามาให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือที่รู้จักกันว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี หลวงพ่อฤาษีลิงดำแนะการสร้างญาณเพื่อรู้เห็นแบบทิพย์จักษุญาณ รู้เห็นทั้งอดีตและอนาคตได้ดังใจปรารถนา เคล็ดวิชาวัดท่าซุง โอวาทของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เรื่องการจับภาพพระสร้างทิพย์จักษุญาณให้แจ่มใส ก่อนจะทำทั้งหมดใช้ปัญญาพิจารณาร่างกายเสียก่อน ถือว่าร่างกายมันเต็มไปด้วยความทุกข์ โลกนี้เป็นทุกข์ หาทุกข์ให้พบ แล้วก็ไปดูเทวโลก พรหมโลก เป็นทุกข์เราไม่ต้องการ ทำอารมณ์ให้ทรงตัว เมื่ออารมณ์ทรงตัวดีแล้ว ก็ไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรมาก เวลานั้นก็ยกใจไปพบพระพุทธเจ้า ถามท่านโดยตรง การรู้ทั้งหมด อย่ารู้เอง รู้เองนี่ผิดได้ ถ้าถามพระพุทธเจ้าไม่ผิด แต่ก็ระมัดระวัง การไปหาพระพุทธเจ้า ถ้าเราตัดอุปาทาน หรือตัดนิวรณ์ไม่ลง แทนที่จะได้ไปพบพระพุทธเจ้าจริงๆ กลับไปพบมารแทนพระพุทธเจ้า การจับภาพพระเพื่อสร้างทิพย์จักษุญาณให้แจ่มใส ในอันดับแรกขอให้ตั้งใจจับภาพพระ การจับภาพพระก็หนักใจอยู่นิดหนึ่งที่เราจะบังคับให้มีสภาพแจ่มใสหรือไม่แจ่มใส ก็เอาเป็นอันว่าเราสามารถบังคับให้แจ่มใสได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับกำลังใจ จะนั่งอยู่ จะยืนอยู่ จะเดินอยู่ จะนอนอยู่ จะทำอะไรอยู่ก็ตาม เห็นภาพพระภายในอกมีความแจ่มใสสว่าง และเห็นเป็นแก้วธรรมดา แก้วใส หรือว่าแก้วมัว หากว่าเป็นแก้วแล้วก็เรียกว่าจิตเริ่มเข้าถึงฌานสี่ ถ้าแก้วใสสะอาดจัดเป็นฌานสี่ละเอียด นี่พูดกันถึงด้านจิต ถ้าบังเอิญจิตของท่านทั้งหลายมีวิปัสสนาญาณพอสมควร สภาพความใสของแก้วทั้งภาพพระที่เป็นประกายออก ถ้าหากเป็นพระอรหันต์จะเห็นเป็นดวงทั้งดวงเป็นประกายทั้งดวงมีความสวยสดงดงามเป็นกรณีพิเศษ นี่ว่ากันถึงแบบฉบับที่พึงทำได้ จิตของฌานสี่มีเอกคตากับอุเบกขาเป็นปกติ จิตดวงนี้ต้องจำเอาไว้ว่าต้องให้มันทรงอยู่ตัวอยู่ตลอดเวลาถ้ามันทรงตัวอยู่ตลอดเวลาแล้วเรื่องทิพย์จักขุญาณมันง่ายเหลือเกินยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากแต่ถ้าว่าถ้าจิตเข้าถึงจุดนี้แล้วท่านที่มีความรู้ในขั้นนี้จริงๆท่านบอกว่าถ้ายังไม่ใช่อารมณ์จิตของตนรู้อยู่ท่านบอกว่าใช้ไม่ได้ต้องหาทางเข้าถึงพระถามพระกันตอนไหนจับภาพนิมิตพระองค์ใดองค์หนึ่งขึ้นเป็นบรรทัดฐานเรียกว่าภาพพระพุทธนิมิตจับแล้วเวลาที่ต้องการอยากจะทราบอะไรก็ถามพระพระบัญชาการมาอย่างไรเป็นคำตอบที่เราได้ปรากฏรับเองแล้วก็ถูกต้องตามความเป็นจริงต้องจำไว้เลยทีเดียวว่าพระลักษณะนี้ที่เราเห็นเราถามแล้วทรงพยากรณ์ตรงตามความเป็นจริงทุกประการจับภาพพระไว้ถ้าทำอย่างนี้จนชำนาญก็เลิกฝึกวิธีอื่นต้องการอะไรก็ถามพระ วิธีการเปิดญาณทัศนะเปิดดวงตาที่สามแบบต่างๆรู้เห็นทั้งอดีตและอนาคตได้ดังใจปรารถนา ดวงตาที่สามเป็นสัญลักษณ์ของสภาวะรู้แจ้งของความรู้ตัว ซึ่งดวงตาที่สามนี้สามารถทำให้คนคนหนึ่งสัมผัสโลกด้วยวิธีที่แทบจะเหนือธรรมชาติ การใช้ตาที่สามนั้นไม่ได้หมายความว่าคุณต้องกลายเป็นผู้มีพลังจิตหรือต้องฝึกพลังวิเศษใดๆแต่มันหมายถึงความสามารถในการควบคุมจิตและอารมณ์ได้อย่างดีและมีสัญชาตญาณที่ลึกซึ้งต่อสิ่งรอบตัวโชคไม่ดีนักที่คุณไม่อาจเปลี่ยนแปลงอะไรอะไรได้ในชั่วข้ามคืนคุณต้องอุทิศชีวิตเพื่อฝึกจิตซึ่งจะมีเรื่องการฝึกฝนให้จิตตื่นรู้เป็นประจำทุกวันมาเกี่ยวข้องด้วย วิธีฝึกตาทิพย์แบบต่างๆเจ็ดวิธีมีดังนี้ครับ วิธีแรกเพ่งกสิณสิบเป็นวิธีเก่าแก่ดั้งเดิมง่ายสำหรับท่านที่มีบารมีเก่าทางด้านกสิณหรือรูปฌานเมื่อท่านหลับตาแล้วเห็นดวงกสิณเป็นสีต่างๆวูบวูบวาบวาบให้ท่านฝึกเพ่งดวงกสิณนั้นการเพ่งกสิณใช้เวลานานหรือไม่นานขึ้นอยู่กับสภาวะบุญวาสนาของแต่ละบุคคลเป็นวิธีเก่าแก่ที่มีเผยแพร่มากมายในหลายสถานที่ สอง ทะลวงด้วยลมปราณหรืออานาปานสติโดยการกำหนดลมหายใจที่ท้องน้อยหายใจเข้ายุบหนอหายใจออกพองหนอจนชำนาญจากนั้นให้กำหนดรวมลมปราณหายใจเข้าที่ท้องน้อยลมปราณรวมศูนย์ที่ท้องน้อยจากนั้นหายใจออกให้ออกทางตาที่สามแล้วบริกรรมทะลวงออกทะลวงออกทะลวงออก วิธีนี้เป็นวิธีเปิดตาทิพย์ของเทพสามตาร่วมกับสมถะแบบอานาปานสติ เมื่อเปิดตาทิพย์สำเร็จอย่าลืมขอบคุณเทพสามตาและนับท่านเป็นครูทางตาทิพย์ผู้หนึ่ง สาม เดินจงกรมทะลวงตาที่สามโดยการกำหนดจิตรวมไว้ที่ตาที่สามแล้วเดินจงกรมแบบเร็วๆและหนักแน่นเหมือนทหารเดินสวนสนามทุกครั้งที่เดินให้กระแทกดันพลังที่ท้องน้อยให้ทะลวงตาท่อตาที่สามหรือแกนกลางกายออกทางตาที่สามทะลวงไปเรื่อยๆจนสำเร็จหากรู้สึกหมดแรงให้หยุดพัก วิธีนี้เป็นวิธีเปิดตาทิพย์ของหลวงพี่รองเมื่อเปิดตาทิพย์สำเร็จให้ระลึกถึงคุณของท่านเป็นดั่งอาจารย์ สี่ อัดพลังเข้าตาที่สามวิธีแบบเซียน โดยการใช้นิ้วจิ้มเข้าไปที่ตาที่สามในระยะหนึ่งแล้วให้ผู้จิ้มเดินลมปราณถ่ายเข้าตาที่สามทะลวงท่อตาที่สามแล้วอัดพลังลมปราณเข้าไปจนเต็มท่อตาที่สาม ผู้รับการเปิดตาทิพย์ให้หลับตาเพ่งจุดที่ถูกทิ่มตาที่สามไว้อย่าลืมตา หากตาที่สามเปิดจะเห็นแสงวาบเข้ามาสว่างมากอย่าตกใจหากเปิดออกอีกจะเห็นกายทิพย์ของผู้ที่ทำการเปิดตาทิพย์ให้ให้กราบขอบคุณผู้ที่เปิดตาให้ระลึกคุณของท่านที่สละพลังลมปราณเพื่อเปิดตาที่สามให้เรานับท่านเป็นอาจารย์จะเจริญก้าวหน้าในทางธรรมต่อไป ห้า ใช้ขี้ผึ้งหมื่นแปด โดยการใช้ขี้ผึ้งหมื่นแปดป้ายที่ตาที่สามสำหรับผู้ที่ไม่มีปัญญาเรื่องพลังในท่อตาที่สามหรือตาที่สามเคยเสื่อมแล้วต้องการฟื้นตาที่สามใหม่จะได้ผลทันตา แต่หากไม่มีพลังในตาที่สามเลยไม่เคยฝึกเลยอาจไม่ได้ผลนักและไม่รับประกันผล สำหรับวิธีนี้เมื่อสำเร็จแล้วให้ระลึกถึงคุณของหลวงพี่เอกผู้เป็นอาจารย์ถ่ายทอดด้วยวิธีนี้แต่เนื่องจากขี้ผึ้งหมื่นแปดในโลกนี้หายากและมีน้อยจึงไม่ขอแนะนำให้ใช้วิธีนี้หากสามารถหาขี้ผึ้งหมื่นแปดมาได้ด้วยตนเองก็ลองทำดูแต่ไม่ควรขอขี้ผึ้งหมื่นแปดจากผู้ใดเพราะเป็นของหายากตามบุญวาสนาของแต่ละท่านที่ได้บำเพ็ญเพียรได้ หก ใช้คาถาเพ่งภาพพระพุทธรูปใช้คาถาพุทธังเมฆนิมิตจิตตังมะอะอุธัมมังเมฆนิมิตจิตตังอุอะมะ สังฆังเมฆนิมิตจิตตังอะมะอุ ให้บริกรรมโดยเพ่งภาพพระพุทธรูปทุกวันวันละห้านาทีจำนวน เจ็ดถึงสิบห้า วันถ้าไม่ได้ผลให้ลองตรวจกรรมแก้กรรมสร้างบุญบารมีก่อนและข้อที่เจ็ดใช้คาถาอาบน้ำมนต์คาถามีดังนี้ นะมะพะทะ พุทโธโลกทีปังอาโลกสินังวิโสทายิ ธัมโมโลกทีปังอาโลกสินังวิโสทายิ สังโฆโลกทีปังอาโลกสินังวิโสทายิ โดยใช้ธูปเจ็ดดอกเทียนเจ็ดเล่มหนักเล่มละบาทดอกไม้เจ็ดกระทงข้าวตอกเจ็ดกระทงบาทใส่น้ำมนต์หนึ่งใบภาวนาคาถานี้จนจุใจแล้วเอาน้ำมนต์ไปอาบให้ครบเจ็ดวันจะสำเร็จตามวาระบุญ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยสอนวิธีฝึกตาทิพย์แบบสั้นๆง่ายๆฝึกทิพย์จักษุญาณแบบโบราณท่านวางแบบของท่านไว้ว่าให้จัดธูปเจ็ดดอกเทียนหนักหนึ่งบาทเจ็ดเล่มดอกไม้เจ็ดกระทงข้าวตอกเจ็ดกระทงบาทใส่เต็มน้ำหนึ่งแก้วท่านให้ภาวนาคาถานี้ตามแต่จะสบาย คาถาภาวนามีดังนี้ครับ นะมะพะธะพุทโธโลกทีปังอาโลกสินังวิโสทายิ ธัมโมโลกทีปังอาโลกสินังวิโสทายิ สังโฆโลกทีปังอาโลกสินังวิโสทายิ เมื่อภาวนาจนจุใจแล้วท่านให้เอาน้ำมนต์ในบาตรนั้นอาบทุกๆวัน ตามตำราท่านว่าทำอย่างนี้เจ็ดวันของท่านได้ทิพย์จักษุญาณจงรักษาสมาธิให้ดีดูของท่านแล้วก็อาโลกสิณดีๆนั่นเองถ้าว่าคาถานี้เป็นนกแก้วนกขุนทองไม่มีหวังแน่ต้องตั้งอารมณ์ตามแบบกสิณมีหวังแน่ตามที่ท่านบอกไว้ สำหรับการสร้างญาณเพื่อรู้เห็นเปิดดวงตาที่สามรู้เห็นทั้งอดีตและอนาคตได้ดังใจปรารถนาก็เห็นสมควรแก่เวลาแล้วจึงขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเนื้อหาข้อมูลที่ได้นำข้อมูลธรรมะดีๆมาเผยแพร่เป็นธรรมทานให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับ ขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสุดท้ายนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังและขอให้บุญรักษาพระคุ้มครอง สาธุครับ